Enjoy fishing with my husband. Bribie Island, รัฐควีนสแลนด์ Australia. Good morning everybody. สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ เมื่อเช้านี้ตอนเวลา แปดนาฬิกาค่ะ ลุงจรออกไปตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะ Buy me a coffee please. Link is in a description. Thank you for your generosity. ที่นี่บ้านป่าตึงออนใต้สันกำแพงเชียงใหม่ค่ะ สุภลักษณ์กำลังเตรียมที่จะใช้ฮิวโก้ตัดหญ้าตรงหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ แบงสตาร์ทติดแล้วค่ะ John is over there ลุงจอนอยู่ฝั่งโน้นค่ะกำลังตัดที่โน่นค่ะ แล้ววันนี้สุภลักษณ์เอ่อเสียแว่นตาค่ะหล่นหายในบริเวณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องเดินออกไปค้นหากันค่ะ ไม่ทราบว่ารถตัดหญ้าเหยียบแตกไปหรือยังก็ไม่ทราบค่ะ ก็เลยใช้แว่นตาเก่ามาใช้ค่ะ แว่นตานั้นก็ตั้งหมื่นสี่ค่ะราคา นี่ค่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ นี่ค่ะอากาศยังมืดครึ้มอยู่ค่ะทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ นั่นค่ะ รถ เอ ที วี กับหางรถตัดหญ้าทำงานเลิศ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ บริเวณหนึ่งไร่ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องการคนที่จะมาซื้อมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ นี่ค่ะ Trailer Mower อันนี้ตอนนี้ลุงจรเสร็จแล้วลุงจรบอกให้อ่า switch off ก็ให้ปิดสวิตช์ให้ด้วย แล้วแกก็จะเอ่อพักเครื่องไว้สักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าให้เครื่องมันเย็น สุภลักษณ์ก็ไปช่วยเป็นหูเป็นตาตามปกติค่ะทุกท่าน อันนี้ก็อ่า นี่ก็คือเหตุการณ์ของบ้านของลุงจรกับสุภลักษณ์ตอนที่อยู่ควีนสแลนด์นะคะ มีความสุขค่ะ นั่นก็คือช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่งงานกับลุงจรได้ปีที่สี่ค่ะ อันนั้นก็คือรถคอมมานโด รถของออสเตรเลีย นี่ค่ะ A terrific man of mine นี่ค่ะผู้ชายที่ยอดเยี่ยมของสุภาลักษณ์ค่ะ นี่ค่ะลุงจรก็จะใช้เวลาไป relax ให้กับสมองตัวเอง อันนี้ก็คือที่เมลเบิร์นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะทุกท่าน ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ ชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe. See you again. Thank you. Have a wonderful weekend.